งานเรือสำราญทำงานกันอย่างไร อ่า อันนี้ก็ตอนแรกเลยก็พูดให้ฟังคร่าวๆแล้ว ว่างานบนเรือสำราญก็คล้ายๆกับงานโรงแรม เพียงแต่ว่าศาสนาเชื้อชาติและก็วัฒนธรรมมันต่างกัน เราใช้ภาษาอีกภาษาหนึ่งสื่อสารกับคนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานโน่นนี่นั่น งานเรือสำราญเขาทำงานกันอย่างไร จริงๆแล้วสำหรับหลายๆคนที่ยังไม่เห็นภาพลักษณ์ของเรือสำราญจริงๆ ที่ได้ยินมาอาจจะบอกว่างานเรือสำราญเนี่ยเป็นงานที่หนักมาก ทำยากมาก เข้ายากมาก ขึ้นมาทำบนงาน ขึ้นมาทำงานบนเรือนี่ยากมาก ต้องสอบ ต้องมีประสบการณ์อย่างโน้นอย่างนี้ อันนี้ถามว่าใช่ไหม ใช่ แต่เชื่อไหม งานบนเรือสำราญทำง่ายมาก และก็ไม่ได้หนักอย่างที่คิด ใครติดตามเรานะ หรือใครติดตามตัวอาจารย์เองเนี่ย จะรู้ว่างานเรือสำราญไม่ได้หนัก มันมีวิธีการ คุณแค่ทำตาม งานบนเรือสำราญทุกตำแหน่งทุกระบบเขามี system วางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วันที่หนึ่งคุณทำอย่างนี้ วันที่สอง วันที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ถึงวันที่เจ็ดปุ๊บยุนย้อนกลับมาทำวันที่หนึ่ง จะทำวนอยู่อย่างนี้ วันนี้ turnaround day หน้าที่ของคุณทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ วันนี้ at sea หรืออยู่กลางทะเล หน้าที่ของคุณคืออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ วันนี้เรือจอด port หน้าที่ของคุณคือ หนึ่ง สอง สาม วันนี้เรือจอด port หนึ่ง สอง สาม วันนี้วันสุดท้ายก่อนจะถึงวัน turnaround day หน้าที่ของคุณคือ หนึ่ง สอง สาม เราจะทำงานครบหนึ่งอาทิตย์ เรารู้ step การทำงานแล้ว แล้วย้อนกลับมาอีกอาทิตย์ถัดไป <laughs> step งานมันก็จะเหมือนเดิม แล้วอาทิตย์ถัดไป step งานก็จะเหมือนเดิม คุณจะรู้ว่าวันนี้คืองานคุณต้องทำอย่างนี้ อีกวันคุณต้องเตรียมตัวยังไง วันนี้เตรียมตัวไง พรุ่งนี้ต้องทำอะไร เราจะ plan งานออกเลย ถ้าเราทำลักษณะงานอย่างเดิม สาม ครั้ง สี่ ครั้ง สี่ อาทิตย์เนี่ยติดกันเนี่ย เราจะต้องคล่องแล้วแหละ เราจะต้องอ่านเกมออกแล้วแหละ แล้วถ้าใครอ่านเกมออกว่างานเรือสำราญมันมีการทำงานอย่างนี้นะ คุณจะรู้เลยว่างานมันไม่ได้หนัก ปริมาณงานเยอะไหม เยอะ เวลาพักผ่อนไหม มี ส่วนเวลาพักผ่อนมี ทำไมคนบอกว่าทำงานหนัก ต้องติดตามกันนะ จริงๆไม่ได้หนักอย่างนั้น แล้วที่บอกว่ามีเวลาพักผ่อนเยอะ แล้วทำไมลูกเรือยังเหนื่อยกันอยู่ล่ะ ทำไมหลายๆคน <laughs> บอกว่าการทำงานบนเรือนั้นหนักมาก ถ้าเอาตามกฎหมายเลยนะ <laughs> ทุกอย่างเขามีกฎหมายควบคุม เรื่องการทำงานมีสเกจ u ที่ชัดเจน มีตารางการทำงานที่ชัดเจน พนักงานลูกเรือต้องมีเวลาพักผ่อน อันนี้เป็นกฎหมายเลย และไม่มีหัวหน้างานหรือนายจ้างกล้าฝืนเด็ดขาด กฎหมายบ้านเขาไม่เหมือนกฎหมายบ้านเรา ตัวอาจารย์เองเนี่ยอยู่หลังบ้านด้วย ความหมายคือเป็น management ด้วย เราทำเรื่องตารางการทำงานของลูกเรือ เราทำเรื่องรายได้ของลูกเรือ เราทำเรื่องการบริหารจัดการหลังบ้าน เลยได้ไปเห็นมาว่าจริงๆแล้วข้อกำหนดทางด้านกฎหมายเนี่ยเขามีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ทำไมลูกเรือยังบ่นกันอยู่ว่าไม่มีเวลานอน ไม่มีเวลาพักผ่อน หนึ่ง <laughs> คุณเอาเวลาพักผ่อนที่เขาให้ออกไปเที่ยว สอง คุณเอาเวลาพักผ่อนหลับนอนที่เขาให้เตรียมตัวเพื่อไปทำงานอีกวันหนึ่งไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์กันจนเพลิน แล้วเราก็มานับรวมกันว่าเป็นชั่วโมงทำงานของเรา คือเราเหนื่อยไง ต่อให้คุณออกไปเที่ยว นั่นคือการใช้ร่างกาย คุณไปปาร์ตี้ ต่อให้มันไม่ใช่การทำงาน แต่คุณก็ใช้ร่างกาย มันเลยสรุปรวมมาว่า โอ้วันนี้เหนื่อยมากเลย ทำงานตั้งแต่เช้ายันดึกเลย แต่จริงๆตอนกลางวันเขามีเวลาให้เบรกไหม สี่ห้า ชั่วโมงมี บางวันอาจจะมากกว่านั้น ตอนกลางคืนเขามีเวลาให้คุณอย่างน้อย หกถึงเก้า ชั่วโมงกว่าจะถึงอีกวันหนึ่งในการทำงาน แต่บางคนเอาเวลาไปดื่มสังสรรค์กัน หรือนั่งคุยกันต่อ หรือว่าทำอะไรก็ได้ แต่คุณยังไม่นอน มันเลยกลายเป็นว่าเราใช้ร่างกายเยอะจนเกินไป แต่ถ้าตามกฎหมายตามตารางสเกดูลที่เขาให้คุณทำงานนะ การันตีได้เลย ไม่มีใครว่าทำงานเกินแน่นอน อ่า อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้น <laughs> ทำงานหนักกับเที่ยวหนักกับดื่มหนัก <laughs> ต้องแยกออกจากกันให้ได้ ถ้าใครทำงานแบ่งเวลาเที่ยว แบ่งเวลามาพักผ่อน ดื่มบ้างหลังเลิกงาน ดื่มเป็นครั้งครั้งคราวๆ หรือถ้าไปดื่มก็อย่าดื่มจนต่อเนื่องจนดึกดื่นเกินไป รับรองว่าการทำงานบนเรือจะเป็นเรื่องง่ายๆ โอเคนะ ฟังคำพูดอาจารย์ไว้นะ <laughs> การทำงานบนเรือไม่ได้หนัก แต่เราไปเที่ยวแล้วเราดื่มหลังเลิกงานเยอะเกินไป เราเลยหนัก โอเคนะ